เบิ่งข่อยควัดหยังนี่พี่น้องแต่ว่าจะข่อยควัดหยังนี่หือ ข่อยบ่คิดเลยว่าข่อยควัดแล้วข่อยอืมนี่ เห็นบ่น่ะนั่นนั่น เดี๋ยวข่อยควัดหยังนี่อืมอืมนี่นี่เห็นบ่อืม ข่อยบ่บ่ว่าว่าว่าแต่มันสิแม่นเห็ดเด้ข่อยควัดหยังพี่น้อง จะเบิ่งติล่ะ จะว่าควัดคัดควัดอะไรเอ่ยโอ้ยนี่มันแฝบมืด <laughs> มันมีกกเขานำควัดทางนี้เบิ่งพี่น้องแต่ว่าก็ควัดหยังเบิ่งเบิ่งนั่นนั่นนั่นอืม อืม อืม เอ้ยมันแฝบมันฝนตกใส่ บ่ บ่ก็ยังว่ากำลังมา เฮ้อ ไอ้เบิ่งอันแตกอีหยังดอกมันแตกขี้กระเดิน บ่กล้าเก็บละแห้งหลายปลาเขา บ่กล้าหลาย คนที่ลงมา ก็ยานเขาเจ้า ลงมาควัดนำ ดอกเดียว มีก็สองดอก ก็แม่นคนอื่นมาควัดนี่เขามุนนี่นี่ อืม อืม พี่น้อง อืม อืม โอ้ยกำปั้นเด็กหน่อย อืม มีแต่ดอกขปั้น อืม กำปั้นเด็กหน่อยเลยนี่ อืม มันจะดอกคำกำปั้นเด็กหน่อย เดี๋ยวก็บกล้าควันแห้ง เขาไม่ไงขอสิมุนนี่อืม มันจะดอกสิ หืม โอ้ยก็ย่านเขาไม่ไงมุนก็เขาสิบ่อยากควัดแห้งอืมดอกมันอืม อืม ทำกับปั้นเล็กหน่อย อืม งานเบิ่งน้ำมันนี่มีบ่บ่มี อืมมี ช่องมึงอีกก่อน อันที่บีบีขอยจักสิเบิ่งนี่ นี่ โอ้ดอกหน่อย ได้น้ำก็มาโถมมันนี่ น้ำมาโถมนี่บ่มีหยังเลยนี่ ได้น้ำมาโถมมัน อืม บ่แม่น แตกแบบนี้บ่แม่น หืม มันบ่อยากอันนี้ปานใดบ่อยากลุยแห้งปานใดมันในป่าเขา บ่แม่น โอ้ยเห็ดอีหยังอุ้ยเห็ดดาว เห็ดนี่คืองามอะ นะ บ่มีแตกนี่บ่มี อุ้ยเห็ดแดงดาวตัวนี้อืม นะมันข่อยก็บ่อยาก ลุยแห้ง เพราะว่ามันเป็นปลาเขา แต่เป็นผู้อื่นนี่มุนหมดนี่ มันแตกสิ เออ นะ แต่ข้อยก็เบิ่งมันมันบ่แม่น โอ้ยแค่นี้ล่ะพี่น้องบ่เห็นอีกหรอก ไม่เห็นไม่เห็น ต้องมาเบิ่งทางนี้ อุ้ย ไม่ไม่มีไม่มีอะไรเลย อืม อืมบ่มี นี่ละ คิดว่ามันโตคือมันอีหลีแหละนี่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  คอยก็คูดเบิ่งก่อนมันแมนบ่ อ้ายแมนอยู่พี่น้องน่ะอืม นี่ อืมอุ้ยดอกไงแท้ เพราะว่าแต่มันโตบ่แมนเลยนี่ มันมันมีน้ำอ่างมันแล้วเน่า เอ้า อืม หืม น้ำอ่าง โอ้พี่น้องคันข่อยหาดีหลายเขา สิเขามาปลาเขาไม่ใหญ่เขาสิมุนนะพี่น้องคันแตกนี่บ่โตบ่ข่อยว่าดอกใหญ่แท้ข่อยย่านตัวอยู่เด้มันควาดเบิ่งเบิ่งโอ้แน่ๆบ่แม่นบ่แม่นพี่น้องนั่นนั่นขาจูนพูนเลย นี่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  โอ้ย คือมีดอกเดียวนี่นี่นี่ นี่ โอ้ยน่ะ <laughs> แตกเลยเลย มีดอกโอ้ยมุนนี่โอ้ยพี่น้องมุน โอ้ย คือมีเท่านี้ แต่บักยาวหนึ่ง โอ้ยนี่ มันตัวมันมันมันออกโน้นี่ นี่ เออ ใช่ละ โอ้ยพี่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 น้องอืมอืม อืมนั่น นั่น ดอกไงอยู่ ถ้ามันบ่โตเนาะพี่น้องนี่โอ้ยเสียดายมัน มีอีกบ่ คือสิเมื่อล่ะพี่น้องแตกได้เท่านี้ล่ะมีเท่านี้บ่ ก็ควันแห้งบ่ได้ดอกปลาเขาก็สิมุนปลาเขาไม่ไงก็สิมุนนะ อ่ะเท่านี้ล่ะพี่น้องเดี๋ยวหาใหม่ก่อน เบิ่งข่อยควัดหยังนี่พี่น้องแต่ว่าจะข่อยควัดหยังนี่หือ ข่อยบ่คิดเลยว่าข่อยควัดแล้วข่อยอืมนี่ เห็นบ่น่ะนั่นนั่น เดี๋ยวข่อยควัดหยังนี่อืมอืมนี่นี่เห็นบ่ ข่อยบ่บ่ว่าว่าแต่มันถึงแม่นเห็ดเด้ข่อยควัดหยังพี่น้อง จะเบิ่งตีล่ะ จะว่าควัดควัดควัดอะไรเอ่ยโอ้ยนี่มันแฝบมืด <laughs> มันมีกกเขานำควัดทางนี้เบิ่งพี่น้องแต่ว่าก็ควัดหยังเบิ่งเบิ่งนั่นนั่นนั่นอืม อืม อืม เอ้ยมันแฝบมันฝนตกใส่ บ่ บ่ก็ยังว่ากำลังมา เฮ้อ ไอ้เบิ่งอันแตกอีหยังดอกมันแตกขี้กระเดิน คิดว่ามันโตคือมันอีหลีแหละนี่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  คอยก็คูดเบิ่งก่อนมันแมนบ่ อ้ายแมนอยู่พี่น้องน่ะอืม นี่ อืม อุ้ยดอกไงแท้ เพราะว่าแต่มันโตบ่แมนเลยนี่ มันมันมีน้ำอ่างมันแล้วเน่า เอ้า อืม หืม น้ำอ่าง โอ้พี่น้องกันข่อยหาดีหลายเขา สิเขามาปลาเขาไม่ไงเขาสิมุนนะบ่กล้าเก็บละแห้งหลายปลาเขา บ่กล้าหลาย คนสิลงมา ก็ยานเขาเจ้า ลงมาขวัดนำ ดอกเดียว มีแค่สองดอก ก็แม่นคนอื่นมาขวัดนี่เขามุนนี่นี่ อืม อืม พี่น้อง อืม อืม โอ้ยกำปั้นเด็กหน่อย อืม มีแต่ดอกข้าวปั้น อืม ปั้นเด็กหน่อยเลยนี่ อืม มันจะดอกคำกับปั้นเด็กหน่อย เดี๋ยวก็บกล้าควันแห้ง เขาไม่ไงขอสิมุนนี่อืม มันจะดอกสิ หืม โอ้ยข่อยย่านเขาไม่ไงมุนก็ข่อยสิบ่อยากควาดแห้งอืมดอกมันอืม อืม ทำกับปั่นเล็กหน่อย อืม งานเบิ่งน้ำมันนี่มีบ่บ่มี อืมมี ช่องมึงอีกก่อน ฉันสิบีบีข่อยจักสิเบิ่งนี่ นี่ โอ้ดอกหน่อย ได้น้ำก็มาโถมมันนี่ น้ำมาโถมนี่บ่มีหยังเลยนี่ ได้น้ำมาโถมมัน อืม บ่แม่น แตกแบบนี้บ่แม่น อืม มันบ่อยากอันนี้ปานใดบ่อยากลุยแห้งปานใดมันในป่าเขา บ่แม่น อ้อเฮ็ดอีหยังอุ้ยเฮ็ดดาว เฮ็ดนี่คืองามอะนะ บ่มีแตกนี่บ่มี อุ้ยเฮ็ดแดงดาวตัวนี้อืม นะมันข่อยก็บ่อยาก ลุยแห้ง เพราะว่ามันเป็นป่าเขา แต่เป็นผู้อื่นนี่มุนหมดนี่ มันแตกสิ เออ นะ แต่ข้อยก็เบิ่งมันมันบ่แม่น โอ้ โอ้ยแค่นี้ล่ะพี่น้องบ่เห็นอีกหรอก ไม่เห็นไม่เห็น ต้องมาเบิ่งทางนี้ อืม อุ้ย ไม่มีไม่มีอะไรเลย อืม อืมบ่มี นี่ละ พี่น้องคันแตกนี่บ่โตบ่ข่อยว่าดอกใหญ่แท้ข่อยย่านตัวอยู่เด้มันควาดเบิ่งเบิ่งโอ้แน่แน่บ่แม่นบ่แม่นพี่น้องนั่นนั่นขาจูนพูนเลย นี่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  โอ้ย คือมีดอกเดียวนี่นี่นี่ นี่ โอ้ยน่ะ <laughs> แตกเลยเลย มีดอกโอ้ยมุนนี่โอ้ยพี่น้องมุน โอ้ย คือมีเท่านี้ แต่บักยาวหนึ่ง โอ้ยนี่ มันโตมันมันมันออกโน้นี่ นี่ เออ ใช่ล่ะ โอ้ยพี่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 น้องอืม อืม อืมนั่น นั่น ดอกไงอยู่ ถ้ามันบ่โตเนาะพี่น้อง นี่โอ้ยเสียดายมัน อืม มีอีกบ่ คือสิเมื่อล่ะพี่น้องแต่ได้เท่านี้ล่ะมีเท่านี้บ่ ก็ควันแห้งบ่ได้ดอกปลาเขาก็สิมุนปลาเขามันไงก็สิมุนนะ อ่ะเท่านี้ล่ะพี่น้องเดี๋ยวหาใหม่ก่อน เขาว่าแต่มันโตสินี่ใส่ล่ะเอ้านี่ขาจูนพูนเลยเขาว่าตั้งแต่มันโตนี่ว่าแต่เพิ่นโตตีอุ้ยเขาว่าแต่บ่แมน ข่อยเลยลองควาดเบิ่ง โอ้ยดอกน้อยโอ้ยดอกน้อย อ้าว นี่ พี่น้อง ได้สองดอก นี่นี่นี่ ได้สองดอกนะคะ มันจะเป็นโต โมเมนกันนี่ อ่าเดี๋ยวคันมานี่ แมนบ่นี่โอ้ยแมนแมนนี่ โอ้ย อืม โอ้ นี่จะมองดอกเดียว อืม ดอกเดียว อืมอืมพี่น้องในห้องข่อยได้ นี่ เลยฝีมือล้วนๆอืม